ค่ะ เรามาดูขั้นตอนการกำหนดสูตรการผลิตกันนะคะ ขั้นตอนการกำหนดสูตรการผลิตจะอยู่ที่ Enterprise Manager ไอ ซี Setup กำหนดรหัสสินค้าค่ะ ในหน้าการกำหนดสูตรการผลิตสมมติว่าวิทยากรกำลังจะสร้างรหัส เอฟ จี ที่เป็น ผลิตขนมอบกรอบละกันนะคะ เวลาเราจะสร้างรหัสไอเทมสินค้าเราก็สร้างปกติตัวอย่างเช่น เราสามารถกดปุ่ม running หรือว่าใส่รหัสสินค้าที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็ชื่อ ขนมทอดกรอบ รสชีส ค่ะ ห้าบาท ก็คือ ขนมทอดกรอบรสชีสถุงห้าบาทนั่นเองนะคะ แล้วก็เราก็เลือกประเภท เป็นสินค้าสำเร็จรูปหมวด นะคะ พวกนี้เราก็สามารถเลือกได้เลย แล้วก็มาเลือกในเรื่องของตัว สินค้าว่าเป็น lot expire หรือว่าอะไรนะคะ คิดต้นทุนเป็นแบบ FIFO หรือว่า Average Unit ค่ะ Unit เราก็มาใส่ สมมุติว่าตัวนี้เป็นห่อ ห่อไม่มีเราก็ Control เอฟ หนึ่ง เข้าไปเพิ่ม หนึ่งห่อนะคะ ติ๊งหน่วยนับซื้อ หน่วยนับขาย ถ้ามีบาร์โค้ดก็ระบุ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องระบุนะคะ ส่วนอื่นที่เป็น price level ก็คือถ้าสมมติว่าเราจะกำหนดราคาขายด้วย ให้ขึ้นอัตโนมัติ ค่ะ Account เราก็ผูก เดบิต สำเร็จรูป แล้วก็เครดิตด้วยรายได้ รายได้จากการขายเชื่อ เมื่อเรากำหนดทุกส่วนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จุดสำคัญของมันคือเรามาที่ตัว Formula Formula ก็คือเป็นสูตรการผลิต วิธีการกำหนดสูตรการผลิต แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่บรรทัดที่หนึ่ง ใส่รหัสสูตรการผลิต ซึ่งเราอาจจะใส่เป็นไอเทมเดียวกับรหัสสินค้าก็ได้นะคะ ชื่อสูตรการผลิต ก็ชื่อสินค้า ทอดกรอบ ขนม ทอดกรอบ รสชีส ห้าบาท ปริมาณสูตรการผลิตก็คือใส่หนึ่ง แล้วข้างล่างค่ะ เราจะต้องใส่ว่า ถ้าสมมุติเราผลิตขนมทอดอบกรอบรสชีส ห้าบาทต่อหนึ่งห่อเนี่ย เราใช้วัตถุดิบเท่าไหร่ เราก็เลือกขึ้นมา <coughs> นี่คือเราเลือกวัตถุดิบนะคะ พอเลือกขึ้นมาแล้วเราก็ใส่จำนวนค่ะว่าแต่ละอันใช้เท่าไหร่นะคะ ยี่สิบ กรัม ผงชีส ว่าทุกอย่างใช้ อย่างละ ยี่สิบ ก็ใส่ไป ค่ะ แล้วก็ close ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการจะมาเปลี่ยนแปลง เราก็มาหน้าเดิมแล้วก็เข้ามาเปลี่ยนได้เลยนะคะ หนึ่ง รหัสสินค้าสามารถมีได้มากกว่า หนึ่ง สูตรการผลิตนั่นเอง เมื่อบันทึกเสร็จแล้วกด เซฟค่ะ ก็จะจบในเรื่องของขั้นตอนการผูกสูตรการผลิตค่ะ สวัสดีค่ะ